ในบรรดาสิบชาติสมาชิกอาเซียน อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางศาสนาและวัฒนธรรมอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แต่ว่าประชาชนชาวอินโดนีเซียก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข ติดตามจากรายงานของคุณวัชรินทร์เศรษฐกุดันในเปิดประตูสู่อาเซียน
โคมลอยเป็นสายในยามค่ำคืน เหล่าพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนเดินเวียนเทียนกันท่ามกลางความเงียบสงัด ถ้าไม่บอกคงไม่รู้ว่าที่นี่คือดินแดนแห่งอินโดนีเซีย ประเทศที่มีประชากรนับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดในโลก ต่างกันก็เพียงการเวียนเทียนที่นี่มีในช่วงหลังเที่ยงคืน แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้คนพุทธทดท้อ พวกเขายังคงมุ่งมั่นด้วยแรงแห่งศรัทธา อินโดนีเซียมีคนนับถือศาสนาอิสลามมากเป็นอันดับหนึ่ง แต่ที่นี่ยังมีที่ยืนให้เพื่อนร่วมชาติต่างศาสนา รวมทั้งผู้นับถือพุทธ ซึ่งมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรกว่า สองร้อย ล้านคนทั่วประเทศ ดังจะเห็นได้จากความอลังการความยิ่งใหญ่ของการจัดพิธีฉลองวันสำคัญทางศาสนา วันวิสาขบูชา
คุณผู้ชมคะนี่คือภาพที่น่าประทับใจค่ะขบวนบุญนี้นะคะประกอบไปด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งหมดค่ะที่มาพร้อมใจกันนะคะประกอบพิธีไว้เนื่องในวันสำคัญวันวิสาขบูชาที่ประเทศอินโดนีเซียประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีประชากรนับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดในโลกค่ะ
วันวิสาขบูชาของชาวพุทธที่นี่ถือเป็นหนึ่งในวันสำคัญตามปฏิทินอินโดนีเซีย รัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดโอกาสให้ชาวพุทธได้ประกอบพิธีสำคัญในมหาวิหารบุโรพุทโธ ศาสนสถานอันเก่าแก่และสำคัญยิ่งของชาวพุทธในดินแดนมุสลิม วิสาขบูชาทุกปี ชาวอินโดนีเซียผู้ถือพุทธจึงจัดเต็ม พวกเขาเตรียมการกันตั้งแต่เช้า ก่อนเริ่มขบวนเดินเท้าตั้งแต่หน้าวัดเมนดุดไปยังบุโรพุทโธ ระยะทางรวม สาม กิโลเมตร กลางแสงแดดแผดเผาของเที่ยงวัน ขบวนแห่นำด้วยพระสงฆ์ตามด้วยชาวพุทธนับหมื่นคน ทั้งจากอินโดนีเซียและจากต่างประเทศรวมทั้งไทย ในขบวนยังมีสีสันให้คนสองข้างทางดูกันด้วยความตื่นตา ไม่เว้นแม้แต่คนมุสลิม หลายคนมารอก่อนที่ขบวนจะเริ่มแห่ตั้ง สองถึงสาม ชั่วโมง โดยไม่รู้สึกแปลกแยก แบ่งศาสนา เพราะถือว่าเป็นคนร่วมชาติเดียวกัน
Ya, di sini memang di Indonesia itu ada lima agama yang diakui, tambah satu yaitu Konghucu. Tapi kita hidup di sini itu saling berdampingan, saling menghargai satu sama lain. Antar umat beragama itu saling menghargai.
ด้วยแนวคิดที่ปลูกฝังกันมาแบบนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะได้เห็นคนมุสลิมมารอดูขบวนแห่ของชาวพุทธด้วยความสนอกสนใจ อินโดนีเซียจึงเป็นแบบอย่างที่น่ายกย่องของเพื่อนสมาชิกอาเซียนด้วยกัน เมื่อมองในแง่ของความหลากศาสนาต่างวัฒนธรรม แต่สามารถหลอมรวมใจกันได้เป็นหนึ่งเดียว บนพื้นฐานแห่งความเคารพซึ่งกันและกัน วัชรินทร์เศรษฐกุดัน สำนักข่าวไทย รายงานจากสาธารณรัฐอินโดนีเซีย
อินโดนีเซียไม่เพียงได้ชื่อว่าเป็นประเทศมุสลิมตัวอย่างเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาแก่ประชาชนมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลก โดยงานวิสาขบูชาที่จัดใหญ่ที่ประเทศอินโดนีเซียทุกปี จะมีประธานาธิบดีของอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นมุสลิมเดินทางเข้าร่วมทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นอดีตประธานาธิบดียุโดโยโน หรือว่าประธานาธิบดีโจโกวีคนปัจจุบันและทั้งหมด